อันนี้ไปส่งวันนี้นี่ครับพี่นี่
เออที่จะไป
โอ้ครับ
มันมีไข่ด้วย
โอ้ครับ มีไข่ด้วย เมื่อกี้เท่าไหร่ยี่สิบโล ห้าจุด สองหรือเปล่าพี่
ห้าจุดสองอ่ะ
ครับ ลบห้าจุดสอง ก็เหลือประมาณสักสิบสี่โลหน่อยๆนี่ครับไก่ขายเขมร
เห็นลงคลิปอยู่
ฮะ
เห็นลงคลิปว่าอะไรอยู่เลย
นี่ครับ
ทำคลิปอะไรอยู่เลยแหละ
นี่ครับ ก็มาขายไก่นะครับ วันนี้ก็โลละหกสิบนี่ครับก็เตรียมส่งเขมรนะครับ ทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับไก่สวยๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับแล้วเขาก็จะเตรียมไปขายไก่แล้วนะครับ พอดีมาส่งวันนี้ได้โลละหกสิบบาทอีกแล้วนะครับเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับมาส่งได้โลละหกสิบบาทก็ทำเป็นคลิปสั้นๆมาให้ดูกันนะครับเพราะว่า เป็นแนวทางนะครับให้ดูว่า เลี้ยงไก่แล้วมันขายได้อยู่นะครับแต่ว่าตอนช่วงนี้ก็ราคาต่ำนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ว่าโควิดด้วยแล้วก็ฤดูฝนด้วยนะครับ ก็มาขายให้พี่ที่รู้จักกันนี่นะครับ นี่ครับ อ๋ออันนี้เป็นเครื่องถอนขนไก่ ทำไก่ชำแหละด้วยนี่ครับพี่ตอนนี้
ทำไง
โอ้ครับ
ปัดเนี่ยใส่ดีมาเนี่ย
อืม
แต่ว่าฐานใดหมดเปลี่ยนฐานใดก็ไม่กี่บาทแล้ว
ครับทานใดมันอยู่ตรงไหน
ซื้อซื้อซื้อไปขายต่อกันได้ได้ถ้าดูแล้วเพิ่มส่วน
โอ้ครับ
ซื้อไปขายต่อเจ็ดพันก็ยังขายได้เลยเจ็ดแปดพัน
เครื่องปั่น
อืม
แล้วผมต้อง
พี่จะเอาใหญ่กว่านี้นะ
มันมันใส่ได้สักตัวครับนี่
อันนี้ใช้ได้ถึงหก หกตัว
หกตัว
อืมสี่ถึงหก แต่เครื่องใหญ่มันจะใหญ่กว่านี้
ไอไอไอทานใดมันเท่าไหร่ครับทีนี้
ทานได้ไม่กี่บาทหรอกมั้งไม่ถึงประมาณสองร้อยหรือไงเนี่ยแหละ
นี่ อ๋อ
อืม
ไปเปลี่ยนกันร้านไหนพวกมอเตอร์อะไรนี่ครับ
แน่พวกมอเตอร์
ได้หกตัวกำลังดีนะ
สี่ตัวก็ได้ห้าตัว
นาส่วนที่ผมว่าจะทำดูไก่ชำแหละไก่ชำแหละมันเท่าไรโลละเท่าไรตอนนี้ร้อยเท่าไร
มันมันมัน ลอย ที่ทำส่งเขาอยู่ ร้อยร้อยหนึ่ง
ครับ ไม่ตอนนี้ไก่มันในเพลงหนู
ร้อยหนึ่งร้อย แน่ไกลแค่
เสียดายไก่ไม่แพงตอนนั้นน่ะต้องโลละร้อยห้าสิบน่ะไก่ชำแหละน่ะ
อืม มันก็จะมีช่วงขึ้นช่วงลงแหละเราก็ลอง
อีกนานไหมนี่มันจะดีขึ้นครับพี่นี่
ก็ เขาเปิดประเทศเราก็ด้วยที่ว่าช่องจอมมันส่งได้เหมือนเดิมนะ
ตอนนี้จะ โอ้ น่าน่าน่าจะกำลังมาดีเลยเนาะ
จะได้
เรียบร้อยดีนะครับก็ เมื่อกี้ก็ คุยธุรกิจกันอีกนิดนึงนะครับระหว่างขายไก่กับขายหนูนะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่ผมลงคลิปไปนะครับหนูก็จะ เปิดเข้ามาคู่กันกับขายไก่แล้วนะครับตอนนี้เมื่อกี้พี่เขาบอกได้ เขาให้โลละหกสิบห้าเลยนะครับไก่สวยนะครับไก่สวยให้โลละหกสิบห้า หก ห้า คูณ หนึ่งสี่ นี่ครับก็ประมาณ เอ่อประมาณสิบสี่โลกว่าๆนี่แหละครับจำผมจำนั่นไม่ได้พี่เขาก็ให้มา เก้าร้อยกว่าบาทนะครับเก้าร้อยหกสิบห้าบาทนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับวันนี้ได้หกสิบห้าไก่สวยนิดนึงนะครับพี่เขาเลยเพิ่มให้อีกห้าบาทนะครับ นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับของการเลี้ยงไก่นะครับนี่ครับดูนะครับ ผมก็ตะเวนหาขายไปทั่วแหละครับเพราะว่าตอนนี้ก็อยาก อยากให้ เพื่อนๆได้เห็นนะครับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นนะครับว่าการขายไก่ของผมก็ นี่ครับเป็น สิ่งที่ สร้างรายได้ให้กับ ครัวเรือนนะครับก็เลี้ยงไว้ ติดบ้านมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเลี้ยงหลังบ้านสักสี่ห้าแม่ สักสิบแม่ตัวผู้สักสองตัวก็ได้อย่างเงี้ยครับตัวผู้สามตัวก็ ออกลูกออกหลานได้เยอะอยู่นะครับเนี่ยครับก็ผมวันนี้ก็มาจับมาขายประมาณสิบตัวนะครับ ก็ที่แรกจะไปอีกร้านหนึ่งทีนี้เขาไม่รับ เขาปิดก่อนเขาว่าตลาดช่วงนี้ตลาดแปรปรวนนะครับตลาดเขมรแปรปรวนนะครับเพราะว่า มีทั้งรับแล้วก็ไม่รับนะครับรับเป็นบางวันนะครับบางวันก็รับบางวันก็ไม่รับนะครับเขาก็จะมีวิธีการ ขายวิธีการซื้อของเขานะครับเพราะว่าเราต้องรู้จังหวะและก็โอกาสนะครับ ผมก็เลยมาได้ที่ร้านพี่เนี่ยครับก็เมื่อกี้ก็เลยได้คุยเรื่องหนูกันนิดนึงนะครับ คุยเรื่องหนูธุรกิจหนูกันนิดนึงเพราะว่า จะเริ่มเขาบอกเขาจะไปถามเฒ่าแก่เขาเป็นหนูชำแหละนะครับถ้า ถ้ามีการรับซื้อผมก็จะ ได้จุดขายตรงนี้แล้วครับก็เริ่มเปิดการตลาดนะครับเพราะว่าหนูผมเริ่มโตแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับช่องของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับเป็นวิถี การทำการขายแบบบ้านๆเลยนี่แหละครับ นี่ครับก็มา ก็ถ่ายใกล้ไม่ได้นะครับก็ไก่อยู่